สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ อยากเล่าประสบการณ์ให้ฟังสักหน่อยนะคะ หนูนะคะเพิ่งย้ายมาจากที่ทำงานแถวท่าน้ำปากเกร็ดนะคะ แล้วไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ คือหล่อมาก และเขาเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆ จนเป็นที่หมายตาของพี่ๆบริษัทแทบทุกคนเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือหนูด้วยนั่นเองค่ะ พี่เขานะคะเป็นคนใสๆไม่ค่อยทันคน แล้วเผอิญนะคะ ได้ทำงานร่วมกันพอใกล้กันนะคะ ใกล้ชิดกันมากขึ้นก็รู้สึกว่าหลงรักผู้ชายคนนี้เข้าแล้ว แต่ประเด็นว่านะคะคือคนเข้ามาจีบพี่เขาเยอะมากและพี่เขานะคะ ก็มาปรึกษาหนูตลอดแนะนำพี่เขานะคะไปต่างๆนานา แต่พอนานวันเข้าความรู้สึกนั้นนะคะ ก็เก็บไว้ไม่ไหว แต่ถ้าจะสารภาพไปนะคะ หนูก็ไม่กล้า เพราะว่าเป็นคนขี้อายมาก และคือจังหวะดีมากเลยค่ะ มีเพื่อนแนะนำมานะคะ ให้รู้จักกับเพจศาสตร์ศรัทธา เพื่อนมันบอกว่าตัวนี้นะ เห็นผลจริงใช้แล้วเห็นผลไว หนูก็ลองเข้าไปดูในเว็บนะคะ แล้วก็สั่งมาเลยค่ะ บูชาตัวนี้มาน้ำมันเสน่ห์นะคะ มนต์มหารันจวน และหนูก็ทำตามที่เพจเขาบอกมานะคะ แล้วก็เริ่มเจิมส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างเช่นกกหูคิ้วหน้าผากนะคะ และฝ่ามือและปากนะคะ ใช้ได้ประมาณสิบกว่าวันเท่านั้นเองค่ะ หนูก็เริ่มรู้สึกนะคะว่าพี่เขาเปลี่ยนไป พี่เขานะคะก็เริ่มถามหนูมากขึ้น เช่น บ้านอยู่ไหนกับบ้านทางเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็เริ่มชวนหนูไปทานข้าวแบบนี้มาเรื่อยๆ คือปลื้มมาก จนสุดท้ายนะคะ หนูก็รวบรวมความกล้านะคะ ไปบอกพี่เขาว่าหนูชอบพี่เขา แล้วพี่เขาก็ตกลงเป็นแฟนกับหนูด้วย จนตอนนี้นะคะ อิจฉาทั้งบริษัทเลยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เจ้านายนะคะ ก็เอ็นดูหนูมากขึ้น ปรับเงินเดือนขึ้นให้ และยังมอบงานชิ้นใหญ่ให้ทำอีกด้วย คือสุดยอดมากเลยค่ะ ของดีแบบนี้ บีมารีวิวบอกต่อค่ะ